เพราะว่าเหตุการณ์จริงมันเกิดที่จังหวัดกาญจนบุรีพี่จอนสันชื่อว่าคุณฟ้านะฮะคือเขาเป็นลูกค้าไอเซ็ตโกคาเวียพรีเมียมเซ็ตของเราอะจำได้ไหม
ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่
2,990 อ่ะแล้วเขาแกะเซรั่มใช้10 ขวดเลยคว่ำไปดูนี่ใช้จริงแต่ที่เหลือไม่ใช้เลยเพราะใช้แต่เซรั่มเพราะใช้แล้วฝ้ามันจางนะหน้าตึงริ้วรอยหายเนี่ยเลยกองไว้เป็นภูเขาแบบนี้แล้วมันจะหมดอายุพอมันจะหมดอายุเอาไปแจกแม่บ้านบ้างแจกพี่เลี้ยงบ้างแจกเพื่อนร่วมงานบ้างนะครับเราเลยปิ๊งไอเดียว่านี่พี่จอนสัน
โอ้โห อืม ครับ
เราเลยอยากจะทำเซรั่มแบบนี้บ้างแต่เป็นขนาดใหญ่แต่ถามพี่จอนสันก่อนว่าถ้า TikTok ทั่วไปแบบออนไลน์ทั่วไปเนี่ยขวด 15 ml เนี่ยเราใช้เงินกี่บาทครับ
15 ml เท่านิ้วก้อยจะอยู่ประมาณ390 บาทเท่านั้น
390 บาท 15 ml มันจะใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมถ้าเกิดว่า 30 ml อ่ะ
ครับ ครับผม ใหญ่ขึ้นมาจะอยู่ที่690 บาทครับ
690 ทุกคนคิดเลขตามผมนะครับบ่ายๆแบบนี้บริหารสมองนะครับคือถ้า 690 เนี่ยสมมุติเรามีไซส์ 100 ml ขึ้นมามันก็กลายเป็น
โอ้
2,000 กว่าบาทถูกไหมแล้วก็จะใช้ได้
ใช่เลยครับ
3 4 5 เดือนใช่ไหมนี่ครับนี่คือวินาทีประวัติศาสตร์นะครับเราจะทำการหงำภาษาอีสานเขาบอกว่าหงำให้มิดซีรีส์
อืม
<laughs> ให้มันมืดให้มันมิดให้มันครอบงำให้มันบังไปเลย้นี่ครับนี่คือไซส์ประวัติศาสตร์ครับ100
โอ
ml ขึ้นโมใหม่เพื่อแฟนๆที่โทรมาในทีวีเท่านั้นนี่คือเซรั่มโกคาเวียนะไข่ปลาคาเวียทองคำของเรานะแต่ว่าวันนี้ฮะเทให้ดูก่อนนะครับว่าของเราเนี่ยคือพอเป็น100 ml ครับมันจะใช้เวลาเทนานนิดหนึ่งคืออันนี้เงินบาทเดียวกันผมเฉลยก่อนนะขวดใหญ่เนี่ยเราเปิดตัวคือ 1,590 เพราะว่าประหยัดกว่า 2,000 กว่าบาทที่ต้องเสียอยู่แล้วพี่จอนสันนึกออกไหม
ครับ ครับผม
แต่เดี๋ยววันนี้นะครับให้ไปเลย 2,000 สายนะใครโทร 2,000 สายวันนี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษที่แบบว่าด่าผมบ้าได้เลยเพราะจะขาดทุนทุกการสั่งซื้อนะครับ100 ml ใช้ลืมไปเลย
โอ้โห โอ้โห
5 เดือนแล้วไม่ใช่แบบว่าปริมาณหลอกนะคือดูดเต็มหลอดแล้วเทเนี่ยได้
แน่นๆเลย
5 เดือนเลยนะครับได้ตกประมาณโอ้ย5เดือนนี่มันกี่วันอ่ะ150 หลอดอ่ะ 150 วันนะครับวันนี้ให้บอกเลยครับว่าเป็นในส่วนผสมของไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากประเทศเกาหลีพี่จอนสันรู้ไหมว่าทำไมต้องเป็นไข่ปลาสีดำเพราะว่าไข่ปลาสีดำเนี่ยมันเป็นโปรตีนนะฮะเป็นอะมิโนเดียวที่คล้ายคลึงกับตัวผิวหน้ามนุษย์พอทาไปปุ๊บมันเลยเป็นแบบว่าเหมือนทดแทนกันได้เหมือนเราบริจาคเลือดนะแล้วมันก็เติมผิวหนังให้มันเต็มริ้วรอยมันเลยหายผสมกับทองคำ
150 วัน ครับ ทำไมครับ อืม ซึมเลยอืม
24K จากสวิตเซอร์แลนด์ครับหน้ามันเลยแบบสว่างใสมีออร่าเหมือนหน้าทองนะอันนี้เน้นๆเลยแล้วพี่จอนสันครับเป็นผู้ใช้จริงใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับมีช่วงที่ผมกลับไปถ่ายละครนะในวัย 40 ปีครับไปเจอช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้าทักเลยว่าจอห์นสันแกไปทำอะไรมาทำไมยิ้มทีมันขึ้นเป็นริ้วแบบเป็นร่องผมนึกว่าตัวเองเป็นหมาปักอ่ะผมเลยแบบแค้นใจมากผมเลยเอาตัวโกคาเวียมาใช้เป็นประจำนะตรงไหนที่ขึ้นเป็นริ้วรอยเนี่ยผมหยดลงไปแล้วหยดแบบฉ่ำๆแล้วทาเข้าไปนะปรากฏว่ามันซึมเข้าสู่ผิวหน้าเสร็จหลังๆผมมายิ้มเนี่ยต้องบอกว่าแบบโอ้ยไอ้ร่องต่างๆเนี่ยมันจางหาย่ไปและหน้าเนี่ยไม่แห้งไม่ลอกแล้วมันเนียนกริบแบบนี้เลยแจ๋ว
นี เฮ้ยเนียนเลยอ่ะ นี่จะบอกคุณผู้ชมนะผมอยู่ในเหตุการณ์คือตอนนี้ตอนนั้นเราไปช่องมากสี
ครับ
แล้วก็พี่จอนสันไปเจอแบบว่าช่างแต่งหน้าคู่บุญเฮ้ยจอนสันนี่เจอตั้งแต่ลูกชายไม้ตะพดนี่
โอ้
กี่ปีแล้วนะ10 กว่าปี
10 กว่า
นะแล้วเขาจับหน้าพี่จอนสันแบบอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคือเธอออกทีวีเยอะแล้วไม่ดูแลตัวเองแต่ทุกวันนี้นะครับเป็นผู้ชายวัย40
โอ้ทำไมไม่ดูแลเลย
ปีที่หน้าเด้งแบบนี้แล้วนะฮะซึ่งตัวนี้ให้พี่จอนสันเนี่ยสาธิตการใช้ให้ดูได้ไหมฮะ
นี่เลยครับผมนะฮะเปิดมานะจะเป็นเนื้อเซรั่มฉ่ำๆแบบนี้นะแล้วตรงไหนที่มีริ้วรอยครับหยดลงไปแล้วคือทาแบบเยอะๆได้เลยเพราะเราให้ไป100
นี่
ml อะยังไงก็ทายังไงก็ไม่หมดอะ 5-6 เดือนคือทาไปก็ผมก็ทาทั่วหน้าอย่างนี้นะครับผมจะทาให้มันซึมครับปุ๊บพอซึมเข้าสู่ผิวหน้าเราเนี่ยเราก็จะรู้สึกชุ่มชื่นครับพอตื่นมาตอนเช้าครับหน้ามันจะแลดูกระจ่างใสครับริ้วรอยเนี่ยมันจะจางลงไป
นี่เลยนะเลยพี่จอนสัน
ดีครับผม
ไปดูผู้หญิงในวัย 50 ปีบ้างนะครับ ชื่อว่าคุณอ่ำอ่ำแบบอ่ำขำๆอ่ะนะอ่ำหลายคนเรียกว่านะอ่ำบางคนก็เรียกว่าป้าอ่ำคุณอ่ำเนี่ยคือเขาหน้าเขาโดนแดดมาตลอดชีวิตครับ 50 ปีโบ๊ะหน้าแต่งหน้ามาตลอด 50 ปีครับก็มีรอยดำมีริ้วรอยแบบนี้ครับแต่พอใช้โกเซรั่มทุกวันครับเดี๋ยวจะตกใจครับนี่คือน้าอ่ำหลังใช้นะทาไปครับตรงไหนดำตรงไหนมีร่องลึกทาไปขยี้ไปครับนี่
โอ
น้องอำหรือเปล่านี่
้
50 นะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครรู้ตัวว่าอายุ 40 ขึ้นไปแล้วหน้าโดนแดดมา 40 ปีแล้วหน้ามันตะโกนว่าเหนื่อยนะถ้าเกิดว่าเหนื่อยมากก็ตะโกนเหนื่อย
เหนื่อย